ให้พระเจ้าทรงทำการแทนเรา พระเยซูตรัสในพระวจนะว่า บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อม และจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพัก มัทธิวบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยการให้ไม่มีสิ้นสุด พระองค์ทรงให้อภัย และทรงสละพระชนชีพของพระองค์เพื่อเรา บนกางเขน พระเยซูได้ประกาศว่า สำเร็จแล้ว ยอห์นบทที่ สิบเก้า ข้อ สามสิบ ช่างเป็นคำประกาศที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ทุกสิ่งที่พระเยซูจำเป็นต้องทำบนโลกนี้ พระองค์ได้ทำสำเร็จแล้ว พระองค์ทรงแบกภาระของคุณ ความเจ็บปวดของคุณ ความบาปของคุณ ความทุกข์ของคุณ และความเจ็บไข้ของคุณ พระองค์ทรงคืนสิทธิพิเศษในการมีความสัมพันธ์กับพระองค์และพระบิดาให้กับคุณ และพระองค์ทรงจุดประกายความหวังของคุณขึ้นมาใหม่ กษัตริย์ดาวิดได้ประกาศไว้ว่า พระองค์ทรงทำให้ข้าพระเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ สดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สอง ผู้เป็นเจ้านายแห่งการพักผ่อนของเราคือพระเจ้า พระองค์ทรงรู้วิธีนำเราไปยังที่ซึ่งจิตใจและร่างกายของเราจะได้พบการพักผ่อน ใช่แล้ว การพักผ่อนและความสุขที่แท้จริง คือการอยู่ใกล้พระเยซู ผู้เป็นผู้เลี้ยงที่ดี การพักผ่อนที่แท้จริง คือการให้พระเจ้าทรงทำการแทนเรา ถ้าคุณต้องการ คุณสามารถอธิษฐานร่วมกับฉันตอนนี้ เพื่อมอบสิ่งที่กำลังถ่วงคุณอยู่ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ พระเยซูเจ้า ขอบพระคุณที่ทรงอยู่กับลูกเสมอ และทรงดูแลลูกเสมอมา ขอบพระคุณสำหรับการทรงสถิตอย่างอ่อนโยนของพระองค์ ในแต่ละวัน นี่คือสถานการณ์ที่ลูกกำลังเผชิญอยู่ ขอให้คุณเอ่ยถึงสถานการณ์ของคุณ ลูกขอมอบทั้งหมดไว้กับพระองค์ ลูกขอพึ่งพาพระองค์ ขอมอบทุกสิ่งไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณสำหรับความช่วยเหลือ การหนุนใจ และพระราชกิจที่พระองค์กำลังกระทำในชีวิตของลูกวันนี้ ในพระนามพระเยซู เอเมน คุณคือการอัศจรรย์